เถียงกับบริษัทประกันกันมาเยอะนะคะ แบบไหนถึงจะเรียกว่าไม่มีใบขับขี่ นี่เป็นเคสปรึกษาที่เยอะมากพอสมควรนะคะ ในกรณีที่เขาทำประกันภาคสมัครใจไว้ เมื่อเกิดอุบัติเหตุจากรถขึ้นแล้วคนที่ขับไม่มีใบอนุญาตขับขี่พกติดตัว บริษัทประกันก็จะตีว่าไม่มีใบขับขี่ เรามาดูนิยามกันนะคะว่าคำว่าไม่มีใบขับขี่นั้นเป็นแบบไหนกันบ้าง ในกรณีที่เราไม่ได้พกใบอนุญาตขับขี่ติดตัว แต่อาจจะลืมไว้ที่บ้าน แบบนี้ถือว่าเรามีใบขับขี่นะคะ ใบขับขี่หายไม่สามารถที่จะเอามาพกได้ แบบนี้ถือว่ามีใบขับขี่นะคะ ใบขับขี่ขาดอายุมานานหลายปี แบบนี้ถือว่ามีใบขับขี่นะคะ กรณีถือใบขับขี่ชั่วคราวเมื่อเกิดเหตุจากรถขึ้น กรณีนี้ถือว่ามีใบขับขี่นะคะ เพราะเราได้สอบใบอนุญาตขับขี่ผ่านมาแล้ว ถือว่ามีใบขับขี่ค่ะ หากไม่เคยสอบใบอนุญาตขับขี่มาก่อน แบบนี้ถือว่าไม่มีใบขับขี่ กรณีถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่จากทางเจ้าหน้าที่หรือจากคำสั่งศาล แบบนี้ถือว่าไม่มีใบขับขี่นะคะ ในกรณีที่ใบขับขี่ขาดอายุมานาน ถ้าหากเกิดเหตุรถชนกันขึ้น เราจะหาหลักฐานจากไหน มาอ้างอิงจากบริษัทประกัน แบบนี้ให้เราไปขอหลักฐานยืนยันจากกรมการขนส่งทางบกนะคะ เพื่อเอามายืนยันกับทางบริษัทประกัน ว่าเราเคยสอบได้ใบอนุญาตขับขี่มาก่อนแล้ว ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กับคนอื่น สามารถแชร์กันออกไปได้นะคะ ประกันรถต้องซื้อก่อนใช้ เพราะถ้าหากเกิดเหตุขึ้นมาแล้วจะใช้ ซื้อไม่ทันแล้วนะคะ อยากได้ความคุ้มครองที่คุ้มค่า ให้ทักหาปุ๊กกัลยา ทีมอาจารย์แดงค่ะ